ที่จะเล่นข้างในอะ
เออแต่เล่นข้างในมันต้องวิ่งด้วยกันอะเนาะ
ใช่เนี่ยลงข้างในแล้วก็ลงตรงระเบียง ได้ปืนก่อนก็ชาร์จไปก่อน
ยาตรอน
ได้มาแล้ว
มาอิงอาลาบ้า
ว่า โอ้สองตัวเลยไม่ดังขึ้นมา ข้างบนข้างบนข้างบน
ไม่ทัน
กลางเราไม่เห็นกลาง
พี่ ไม่มีใครขึ้นกับพี่เลย
ไม่มีเลยดีกว่า
เรามาใหม่ป่ะนั่น โอเค รอแป๊บจ้าแป๊บ น็อก
มีตัวหนึ่งนะตัวนะตัว
Watch out!
เล่นเล่นเล่นด้วยกันก่อนเล่นด้วยกันก่อน เดี๋ยวตัวหนึ่งอ่ะ
ไหนอีกตัวนึงไม่เห็น อ๋อ
ข้างบนเคลียร์แล้วเหรอ หรือว่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่าโดดลงมา โอเค โอเคหน่อยก็ได้สักอย่าง
<laughs>
เดี๋ยว ใช่ โอ้ย1 นาทีไม่ได้
อย่าให้กบเกี้ยวกาด
น่ารัก
ข้างนอก ซ้ายเหรอ อยู่ข้างนอกมีนะเมื่อกี้
ข้างในนี่แหละข้างในก็ยังมี
ข้างล่างข้างล่าง
Watch out!
ข้างล่างก็มี เนี่ยข้างล่างที่ต้นไม้
Watch out! Help!
เห็น ข้างนอก
ปั๊มยาแบบ
Watch out!
แอร์นี่แหละ อยู่บ้านนี้ปะ
Watch out!
อาจจะอยู่ข้างหลัง
ขอดูก่อน อ๋อ สองตัว
Watch out!
สองตัว
ออนไฟ
เจ็บมาก เมตรให้ ขยับไม่ได้ ตัวนึง
ตกใจไอ้เครื่องเอ้ย
Watch out!
มันลงย้ำนี่ว่าไอ้เวียดนามนี่ โอเคพี่
รอ
ไว้ ไปชาร์จนะ
มา
Watch out! Help!
อีกตัว
เอาละข้างหลังข้างหลัง
Watch out!
เด็ดแกน
มากราบ้า
ทำไมมันมืดจังอ่ะ ไอ้ โคตรทำ
เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง
Hello darling
อาจจะมีฝนและพายุเท่านั้น
Help!
โอ้โหรอบทิศ
Watch out! กินหอยมันเพิ่มเลือดได้เร็ว
ใส่หอมดิพี่ <laughs> มีฉีกขวามาหนึ่ง
Watch out!
โอ้
Watch out!
สามเลย
Watch out! Help!
โอ้โหโดนจนได้ว่ะตาย อยู่นี่อยู่นี่
Marked a location.
ชุบได้ปะไม่ได้อ๋อ หรือว่าได้
ถ้าซ้ายน็อกอะชุบได้ ซ้ายโดน
ไอ้คล้ายนี่แหละมันเป็นเสี้ยนหนามตำตอเนี่ย ถ้าไปยิงซ้ายก็โดนขวายิง ยิงขวาก็โดนซ้ายยิง
Help! Watch out!
ความหวังหมู่บ้าน
มันเห็นปืนหนูอะดิ ตัวไกลมันเห็นปืนหนูไงปืนน่าจะทะลุอ่ะ มันเรียกชื่อเราด้วย มันเรียกชื่อ
ตัวเองตัวเอง
เออฮัลโหลฮัลโหล เออโอเค
No, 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 no.
Where you from
โอเค
No, don't shoot, don't shoot, don't
ขอไก่ได้ไหม
Chicken ได้ไหม
เออ
<laughs>
Yeah.
ยาอะไร
Okay, give me, give me.
โอ้โห thank you
เออ
<laughs>
ติดตังอยู่นะ
ครับ ขอบคุณครับงั้นหนูฆ่าเลยนะ เขาอยากให้ฆ่าเลยเหรอเนี่ย คืออยากให้หนูฆ่าใช่ไหม
Awesome.
รู้นะ
We are number belongs to us.
สุดยอดเลยครับ
Awesome. We're the best.
คุณช่างมีน้ำใจล้นเหลือ
กวนมาก
ကောင်းလေးကောင်းလေးကောင်းလေးမိခမပါလိုက်ဘူးလားလား
Thank you, thank you, bro.
ဘာလို့လဲ။